โฟกัสไม่ถูก วาววาณิชชา สาดความเผ็ดนุ่งบิกินี่อวดหุ่นสุดเป๊ะ เสิร์ฟคู่แฟนหนุ่มร้อนระอุลุกเป็นไฟ ยืนหนึ่งเรื่องชุดว่ายน้ำสำหรับนักแสดงสาววาววาณิชชา ที่ไม่ว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำสไตล์ไหน บิกินี่เว้าสูง เว้าต่ำ วันพีซทูพีซแหวกอกแหวกเอว เธอก็กินขาชนะเลิศไม่แพ้ใครเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาพัทยาทั้งเดือดระอุกับหวานละมุน เมื่อสาววาวาได้ควงแฟนหนุ่มไปสวีทถึงถิ่น โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสุดแซ่บคู่แฟนหนุ่ม นุ่งบิกินี่รับลมทะเล อวดอกอึมล้นทะลัก โชว์บอดี้หุ่นที่เป๊ะปัง หน้าท้องบานลาบ ผิวพรรณนวลเนียนสีแทนอาบแดดเบาๆ ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มถอดเสื้อนอนรับลม อวดหุ่นบอดี้แซ่บไม่แพ้สาววาวาจริงๆค่ะ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวว่าไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดี